สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยแถลงเตือนการระบาดศัตรูพืช ขอนำเสนอโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง มันสำปะหลังเป็นพืชเศรษฐกิจที่เกษตรกรนิยมปลูกกันมาก เพราะเป็นพืชทนแล้งปลูกง่ายใช้ปัจจัยในการผลิตน้อยสามารถให้ผลผลิตได้แม้ในบริเวณที่มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำ เป็นพืชที่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนทั้งในครัวเรือนและในภาคอุตสาหกรรม โรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง Cassava Wilt Bloom Disease เชื้อสาเหตุการเกิดโรคคือไฟโตพลาสมา โดยมีเพลี้ยจักจั่นเป็นพาหะนำโรคมาสู่ต้นมันสำปะหลัง ลักษณะอาการ โรคพุ่มแจ้ของมันสำปะหลังมีลักษณะอาการคล้ายกับการทำลายของเพลี้ยแป้งโดยเชื้อไฟโตพลาสมาทำให้ท่อลำเลียงอาหารอุดตันทำให้ส่วนยอดแคระแกน มีการแตกตาข้างมากยอดเป็นพุ่มใบเล็กลงสีเหลืองซีดและมีใบแห้งติดกิ่งหรือร่วงหล่น ใบที่เป็นโรคจะเริ่มแห้งตายจากใบล่างขึ้นไปถึงที่ปลายยอดต่อมากิ่งก้านจะแห้งตายจากยอด ท่ออาหารใต้เปลือกลำต้นหรือหัวเปลี่ยนเป็นเส้นสีน้ำตาลดำหากระบาดรุนแรงมันสำปะหลังอาจยืนต้นตายได้ แนวทางป้องกันกำจัด หนึ่ง หมั่นสำรวจแปลงปลูกมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมออย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งว่ามีต้นวัชพืชสาบม่วงขึ้นอยู่ในแปลงปลูกหรือไม่ หากพบควรถอนกำจัดไปเผาทำลายทิ้งนอกแปลงปลูกเพื่อตัดวงจรโรคพุ่มแจ้มันสำปะหลัง สอง ใช้ท่อนพันธุ์ที่ปลอดโรคหรือจากต้นพันธุ์มันสำปะหลังที่ไม่แสดงอาการของโรค สาม หากพบต้นที่แตกยอดเป็นพุ่มผิดปกติให้ถอนทิ้ง สี่ พ่นสารกำจัดแมลงพาหะและกำจัดวัชพืชทั้งในและโดยรอบแปลงโดยเฉพาะต้นสาบม่วงและหญ้าตีนตุ๊กแกที่เป็นพืชอาศัยโรค